ท่านขยับได้แล้ว การรักษาได้ผลเป็นอย่างดี
วิธีการของเจ้า ทำให้พิษในตัวข้าส่วนใหญ่ถูกขจัดออกไปแล้ว แต่ยังมีพิษส่วนหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ในจุดดันเทียนของข้า แม้ว่าเจ้าจะห้ามพิษไว้ได้แล้ว แต่ถ้าปล่อยไว้ มันจะแล่นไปทั่วร่างกายข้า รวมถึงเส้นลมปราณ
งั้นข้าควรทำเช่นไร
ช่างโชคไม่ดีนักที่ข้าไม่มีแรงเหลือแล้ว และไม่สามารถใช้พลังขับพิษออกมาเองได้ เจ้าต้องเปิดหน้าท้องช่วงล่างแล้วขจัดพิษออกมา
ก่อนหน้านี้ข้าได้พยายามลองดูแล้ว แต่จุดดันเทียนของแม่นางช่างกวน เหมือนกับมหาสมุทรที่ไร้ก้นบึ้ง เมื่อข้าส่งพลังเข้าไปในตัวของแม่นางช่างกวน มันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
ข้ามียาเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ ถ้าเจ้าอมไว้ในปาก มันจะช่วยให้เจ้าทนต่อพิษน้ำค้างแข็งได้ แล้วเจ้าค่อยช่วยดูดพิษออกมา
นี่มัน
เจ้าไม่ต้องคิดมาก แม้ว่าจะมียาเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ วิธีการนี้มันก็ไม่ค่อยปลอดภัย เจ้าอาจจะรู้สึกไม่ดี และลงเอยด้วยการถูกพิษเช่นเดียวกับข้า หากเจ้าไม่กล้าลงมือ ข้าก็จะไม่บังคับ
ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ข้าติดหนี้แม่นางช่างกวนที่ช่วยชีวิตข้าไว้ หากมีสิ่งใดที่สามารถช่วยชีวิตแม่นางช่างกวน ข้าจะไม่ปฏิเสธที่จะทำ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม งั้นแม่นางช่างกวนโปรดอย่าใส่ใจ ข้าจะช่วยท่านดูดพิษออกมาเอง พิษน้ำค้างแข็งนี้มันรุนแรงมาก เพียงแค่นิดเดียว ข้าต้องยื้อมันไว้ ปล่อยให้ยาเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ลบล้างพิษ ยาเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ลบล้างพิษได้มากทีเดียว ขนาดมันดูเล็กลงเลย ดีนะที่ข้าดูดพิษน้ำค้างแข็งออกมาหมดแล้ว มิฉะนั้น ถ้ายาสลายไปเสียก่อน ข้าคงไม่รอดแล้ว แม่นางช่างกวน ท่านรู้สึกดีขึ้นไหม
พิษส่วนใหญ่ในเลือดของข้าถูกดูดออกไปแล้ว ข้าสามารถรับมือกับพิษที่เหลือด้วยตัวข้าเองได้แล้ว ขอบคุณเจ้ามาก
ท่านอาการดีขึ้นก็ดีแล้ว
เจ้าควรรีบทำสมาธิและบ่มเพาะพลัง ยังมีเลือดพิษบางส่วนหลงเหลือในตัวเจ้า
เอ๊ะ ขอข้าดูหน่อย คาดไม่ถึงเลยว่า เลือดพิษไหลซึมมายังตัวข้า โชคดีที่มันไม่มาก ถ้าข้าใช้พลังแห่งดวงดาราต่อไปเรื่อยๆ ก็สามารถกลั่นพิษน้ำค้างแข็งออกมาได้ มันน่าจะใช้เวลาสักชั่วโมงกว่าจะลบล้างพิษออก นั่นมันแปลกนะ ปลาคาร์ฟศักดิ์สิทธิ์ที่บาดเจ็บหนัก เพียงช่วงเวลาสั้นๆ กลับฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ตั้งแต่อาการบาดเจ็บของแม่นางช่างกวนถูกรักษา ปลาคาร์ฟศักดิ์สิทธิ์ภายในจิตใจของข้าก็ได้รับการฟื้นฟูไปด้วย หรือว่าปลาคาร์ฟศักดิ์สิทธิ์จะมีส่วนเชื่อมโยงกับแม่นางช่างกวน ถ้างั้นนางมาปรากฏตัวในจิตใจข้าได้อย่างไร ตอนที่ข้าถามนางก่อนหน้านี้ นางเลี่ยงที่จะตอบมัน ข้าคิดว่าข้าควรรอจนกว่านางจะพร้อมเล่าให้ข้าฟังเอง แม่นางช่างกวน แม่นางช่างกวน แม่นางช่างกวน
เอ๊ะ มีอะไรหรอ
อาการท่านดีขึ้นหรือยัง
ร่างกายของข้าฟื้นตัวได้เกินครึ่งแล้ว
นั่นดีเลย ข้ามียาบำรุงโลหิต ข้าจะไปเอามันมาให้ท่านนะ แม่นางช่างกวน
ช้าก่อน อย่าเพิ่งไป ข้าไม่ต้องการยาพวกนั้น ยาระดับต่ำเช่นนั้นไม่ส่งผลอะไรกับตัวข้า พลังในการฟื้นฟูร่างกายของข้าได้ผลดีกว่ายาพวกนั้นเสียอีก
ยาศักดิ์สิทธิ์ในสมบัติเทียนหลง เป็นแค่ยาระดับต่ำเช่นนั้นเองหรอ แม่นางช่างกวน มีบางสิ่งที่กวนใจข้า ข้าขอถามมันกับท่านได้หรือไม่
เชิญเจ้าว่ามา
แม่นางช่างกวน มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เพียงความเร็วของท่านอย่างเดียว ก็ไม่มีใครสามารถเทียบได้แล้ว แล้วใครกันล่ะที่ทำให้แม่นางช่างกวนบาดเจ็บ
ไม่มีใครเทียบได้ เจ้าประเมินค่าสูงเกินไปแล้ว
แล้วใครกันล่ะที่ทำให้ท่านบาดเจ็บ ศัตรูของท่านหรอ
ใช่แล้ว ศัตรูของข้าเอง เจ้าอย่าแพร่งพรายให้ใครรู้ว่าข้าอยู่ในตระกูลขนนกสีฟ้า มิเช่นนั้นตระกูลของเจ้าจะถูกสังหารจงเกลี้ยง เจ้าเข้าใจไหม
อืม
อยากรู้ไหมว่าใครคือศัตรูของข้า ถ้าเจ้ามาพัวพันด้วย เขาจะเป็นศัตรูต่อตระกูลเจ้าด้วย หนึ่งในบรรพบุรุษรุ่นแรกของเจ้าก่อนหน้านี้ ก็ตายด้วยน้ำมือเขา
เขาสังหารหนึ่งในบรรพบุรุษรุ่นแรกของข้างั้นหรอ และเขายังทำให้ท่านบาดเจ็บ เดี๋ยวก่อน บางอย่างมันไม่ถูกต้องนะ
ใช่แล้ว หลังจากบรรพบุรุษของเจ้าถูกสังหาร ตระกูลของเจ้าก็หลบซ่อนตัว ปกปิดตัวตนของพวกเขาอยู่ในเมืองปลาคาร์ฟสีน้ำเงิน ชั่วพริบตาเดียวก็ผ่านมาเจ็ดร้อยปีแล้ว ในเจ็ดร้อยปีมานี้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมาย แม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ดินแดนต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิม
เจ็ดร้อยปี อย่าบอกนะว่าแม่นางช่างกวนเป็น
เจ้าเชื่อไหมว่าข้ามีชีวิตอยู่มาเจ็ดร้อยปีแล้ว ในความจริงแล้วข้าก็มีชีวิตอยู่มากว่า สองพัน ปี เจ็ดร้อยปีนี่มันก็ดูไม่นานเท่าไหร่ มนุษย์เช่นเจ้ามีอายุขัยที่สั้น แต่ถ้าหากทะลวงไปยังระดับเก้าดินแดนสวรรค์ได้แล้ว ก็ยังไม่สามารถยืดอายุขัยได้ ขีดจำกัดนี้มันก็ผ่านมากว่า ห้าร้อย ปีแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น มนุษย์ถูกกระตุ้นได้ง่าย พวกเขาสังเวยอายุขัยไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น พวกเขาเลยมีชีวิตที่สั้นยิ่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกัน เมื่ออสูรอย่างพวกเราบ่มเพาะพลังถึงระดับราชันอสูร เราจะได้รับอายุขัยเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสามพัน ปีเลย ตอนนี้เจ้าได้รับของที่ระลึก แล้วยังมีออร่าของเขาอีก เจ้าเขี้ยวขาว นอกเหนือจากนี้ เจ้าเป็นคนเดียวที่ข้ารู้จักเป็นการส่วนตัว เอาล่ะ เรื่องนั้นพอแค่นี้ก่อน เจ้าจงมุ่งเน้นไปที่การบ่มเพาะพลังให้เร็วที่สุด หากเจ้าสามารถไปถึงระดับเก้าดินแดนสวรรค์ได้แล้วแล้วก็ ข้าจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับอัตลักษณ์และต้นกำเนิดของเขาให้ฟัง ถ้าเจ้าไม่สามารถไปยังระดับเก้าดินแดนสวรรค์ได้ เจ้าก็ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้
ครับ ข้าเข้าใจแล้ว
อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเจ้ากำลังตามหาซุยหยุนอยู่หรอกหรอ
แม่นางช่างกวน ท่านรู้หรอว่าซุยหยุนอยู่ที่ไหน
อืม ข้ารู้ว่านางอยู่ไหน ในปัจจุบันซุยหยุนอยู่ในพระราชวังอยู่หลาน เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แต่ที่พระราชวังอยู่หลาน ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าสามารถเข้าไปได้
พระราชวังอยู่หลาน เป็นสถานที่แบบไหนกันนะ
ที่นั่นเป็นสำนักลึกลับ ลูกศิษย์ทั้งหมดในสำนักจะเป็นผู้หญิง พวกเขามีผู้เยี่ยมยุทธระดับต้นๆอยู่มากมาย และนายหญิงในวังแห่งพระราชวังอยู่หลาน เป็นเทพธิดาแห่งการต่อสู้ในตำนาน นายหญิงในวังแห่งพระราชวังอยู่หลาน เทพธิดาการต่อสู้เทียนหยิน มีความแข็งแกร่งมาก ความแข็งแกร่งของนางเทียบเท่ากับข้าได้เลย ระดับการบ่มเพาะพลังของมนุษย์ ผู้เยี่ยมยุทธเป็นเรื่องยากมากที่จะไปถึงระดับนั้น ในสายตาคนนอกคิดว่าระดับพลังของนางอยู่ในขั้นเก้าดินแดนสวรรค์ แต่แท้จริงแล้วระดับพลังของนางไปไกลกว่าขั้นเก้าดินแดนสวรรค์อยู่มาก
แล้วข้าจะพบซุยหยุนได้อย่างไร
พระราชวังอยู่หลานไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้า หากเจ้าไม่จัดการเทพธิดาการต่อสู้เทียนหยินเสียก่อน มันจึงเป็นไปไม่ได้สำหรับเจ้าที่จะเข้าไป เมื่อสัมพันธ์ของมนุษย์ได้หายวับไปเหมือนกับพลุที่สว่างเพียงแวบเดียว ทำไมต้องกังวลเกี่ยวกับการแยกจากกัน เพียงได้รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่เห็นด้วย ข้าไม่ได้อยู่เคียงข้างนาง ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่านางกำลังทำอะไรอยู่ ช่วงเวลาที่เราสามารถอยู่ร่วมกันและเป็นสมบัติของกันและกันนั้นย่อมดีกว่า ถ้าเราไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่เราต้องมีชีวิตอยู่เป็นพันๆปี ข้าขอโทษด้วยแม่นางช่างกวน
ไม่เป็นไร หากเจ้าต้องการพบซุยหยุน เจ้าควรจะรีบบ่มเพาะพลังให้เร็วที่สุด ร่างกายของเจ้า อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมที่จะทะลวงไปยังระดับเก้าดินแดนสวรรค์แล้ว
อืม ขอบคุณสำหรับคำชี้แนะ แม่นางช่างกวน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ